นะครับมาใหม่นะครับสำหรับบรรยากาศการเรียกร้องประชาธิปไตยที่แยกปากร่วมนะครับอำเภอบ่อวินจังหวัดชลบุรีนะครับ อตอนนี้ พี่น้องผู้ เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับได้เข้ามาที่ แยกปากร่วมนะครับ ตอนนี้ผู้ชุมนุมก็ เข้ามาประจำจุดนะครับไม่ได้ปิดถนนแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้การจราจรก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ผู้ชุมนุมก็จะอยู่บนฟุตบาทนะครับใต้ สะพานที่กำลัง สร้างใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศรอบๆทั่วไปนะครับ ก็จะมี เรียกว่าผู้นำนะครับผู้นำชุมนุมด้านในเวทีนะครับก็ ขึ้นเวทีตอนนี้ กำลังร้องเพลงนะครับ รอผู้ชุมนุมเข้ามา ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศทั่วไปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมี เรียกว่าเชือกนะครับกำหนดเขตของผู้ชุมนุมนะครับไม่ออกมาจาก เขตที่ เรียกว่ากันไว้สำหรับให้ผู้ชุมนุมนะครับเพื่อความปลอดภัยจากรถแล้วก็การจราจรนะครับ ตอนนี้ ผู้เข้าร่วมก็กำลังใหม่นะครับอ่ะมาแล้วนะครับกลับเข้ามาคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆผู้เข้าร่วมนะครับ ก็ทยอยกันเข้ามา ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะครับทักทายเข้ามาในช่องได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นทางมุ่งหน้า เส้นสามสามหนึ่งมุ่งหน้าฉะเชิงเทรานะครับซ้ายมือก็จะเป็นโรบินสันนะครับ ขวามือเป็นเส้นทางที่จะ มุ่งหน้าไปยัง จังหวัดขออภัยอำเภอสัตหีบนะครับ นี่นะครับก็จะมีผู้ชุมนุม เข้ามาอยู่ใต้สะพานนะครับ ก็รถยังเดิน การจราจรยังเดินปกตินะครับเพราะว่าผู้ชุมนุมก็อยู่ด้านในกรอบที่ตั้งไว้นะครับ ในช่วงนี้ผู้นำชุมนุมก็ร้องเพลงสามัญชนขออภัยนะครับเราเพื่อนกันนะครับของสามัญชน เพื่อปลุกเร้านะครับผู้ชุมนุมให้ ฮึกเหิมนะครับ สัญญาณเสียงสัญญาณภาพเป็นยังไงก็ พิมพ์ บอกได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามานะครับนะครับวันนี้ขอใช้ช่อง Chawgauy นะครับในการ สื่อสารนะครับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมในเขตบ่อวินนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามานะครับ ถ่ายทอดสดให้ดูบรรยากาศการเรียกว่า ร่วมแสดงออกทางการเมืองนะครับของชาวบ่อวินแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ฝากถึงผู้ที่จะเข้ามาร่วมนะครับให้เรียกว่า สวมแมสนะครับสวมแมสแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ
ไปด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณหมดเลยสามชนมากครับขอบคุณครับ
กระตุกนิดหน่อยใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณอาจจะแชร์กันเยอะนะครับสัญญาณอาจจะ คนมารวมกันเยอะนะครับแล้วก็วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อ่านี่นะครับพี่น้องที่ยังเดินทางเข้ามาก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ยังเดินเข้ามากันเรื่อยๆนะครับฝั่ง โรบินสันก็ ยังมีผู้คนนะเฝ้าสังเกตการนะครับส่วนกิจกรรมลานด้านในนี้นะครับก็จะมีเชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูรอบๆก่อนนะครับแล้วก็ ในช่วงที่มีการปราศัยนะครับเนื้อหา เกี่ยวกับข้อเรียกร้องนะครับผมก็จะเดี๋ยวใช้ขาตั้งกล้องนะครับ พี่น้องที่รับชมจะได้
ายสี่โมงนะครับ
พี่น้องที่รับชมก็จะได้ไม่
การจราจรนะ
เรียกว่าไม่เวียนหัวนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในกลุ่ม
ความ
ผู้ชุมนุมอยู่นะครับ
ของพวกเราที่นี่นะครับ พื้นที่อย่างนี้นะครับผมตั้งบริเวณเอาไว้นะครับนะครับด้านหน้านะก็ผู้ชุมนุมทุกท่านอยู่ด้านหน้านะครับท่านจะปลอดภัย
ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝาก
นะเพราะว่ากาศด้านหลังเราไม่มีนะครับแล้วก็ทีมงาน
ภาพเสียงชัดเจนครับขอบคุณมากพี่ไปแขกนะครับขอบคุณครับ
เวทีนะครับขอเชิญครับ
ครับอาจจะมีบางช่วงที่การถ่ายทอดสดกระตุกนะครับแล้วก็สัญญาณไม่ดีนะครับ
คนระยำเป็นผู้ช่วย บริหารกันโคตรห่วย คนที่สวยใครไหมครับ คนที่สวยกับประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยครับที่ต้องทนอดอยากอดตายกันอยู่ด้วยครับ ไม่รู้จะด่าใครเมื่อกี้ได้ยินคำว่าประยุทธ์ ประยุทธ์ แค่นั้นมันยังไม่พอครับคุณออกไปยังไม่พอครับสำหรับผมแล้วประยุทธ์ต้องออกนอกประเทศไปด้วยซ้ำ คุณจะไปอยู่ประเทศอะไรก็ได้ไปไหนดีเยอรมันไหม ตอนนี้เยอรมันก็จะไม่รับอยู่เลยครับคนไทยฝ่ายที่จะไปอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าลำบากแต่ตอนนี้ต้องดูแลกันความปลอดภัย นะครับก็
มวลชนตอนนี้ก็เรียกว่าใส่ชุดมาหลากสีนะครับไม่ได้ระบุไม่ได้กำหนด
เพื่อนพี่น้องของ
ว่าต้องใส่ชุดสีอะไรนะครับ
แย่ครับ
ก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับในพื้นที่การชุมนุม
ความสามัคคีของพี่น้องเราแต่ก็นั่นแหละครับ คนไทยนะครับทำกับคนไทยด้วยกันเองนะครับ คนที่มันเหี้ยจริงๆนะครับมันสั่งให้คนไทยมาทำกับคนไทยด้วยกันนะ
ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
สลายการชุมนุมประทานโทษสลายการชุมนุมแบบสากลมึงต้องมีรถพยาบาลด้วยเหี้ยนี่มันเอาฉีดนะ
วันนี้มาถ่ายทอดสดนะครับติดตาม
พยาบาลเลย
เรียกว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่อำเภอบ่อขออภัยครับตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
นี่มันสากลตรงไหน การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ พวกเรายอมไหมครับ วันนี้ประชุมอยู่ตรงกลางชุมนุมอยู่ตรงกลางวันข้างหน้าจะไม่ใช่ประชุมตรงกลางแล้วเราจะเดินไปบนพื้นที่นี้ครับ และแผ่นดินนี้ภาษีของกูเป็นคนสร้างภาษีกู ภาษีกู พื้นที่บ่อวินแห่งนี้นะครับสามสิบปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าที่นี่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ปลูกไร่ไร่ข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังปลูกสับปะรดนะครับทำอาชีพเกษตรกรรมแต่ณบัดนี้พื้นที่นี้กลายเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมแล้วและภาษีของประเทศมาจากพวกเราที่นี่ครับ เราจะยอมให้ประยุทธ์เอาภาษีเราไปซื้อเรือดำน้ำหรอครับ
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงปราศัยไหมครับนะครับ
เราถูกเลือกตั้งเท่าไหร่ นะครับ ใครถูกเลือกตั้งนะครับพี่น้องขอมือหน่อยครับมือสาสะอาดของท่านนะ
ว่าตอนนี้ผมอยู่เรียกว่าด้านหลังแนวของผู้ชุมนุมนะครับเพื่อให้เห็นบรรยากาศ
วันหน้าจะเลือกตั้งหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย
โดยรวม
นะครับ เราจะปล่อยให้ประยุทธ์บริหารกันอย่างนี้แต่งตั้งใครต่อใครคนที่เกษียณให้มีตำแหน่งมีเงินเดือนกินแต่พวกเรากลับปล่อยลอยแพ แต่งตั้งไอ้แดงเป็นอะไรฮะเป็นที่ปรึกษาเลยนะไอ้แดงเนี่ยรู้จักไอ้แดงป่ะ เกษียณอยู่แล้วยังมีเงินเดือนดูพวกกูเนี่ยวัยหนุ่มสาวเนี่ยกลับตกงาน ไม่มีจะกิน นะประเทศเราเนี่ยมันแปลกนะผมก็ว่าการการปล่อยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่อย่างลำบากเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกตินะครับ พวกเราอย่าปล่อยให้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับ การรัฐประหารนะถ้าใครมองว่ารัฐประหารรัฐประหารเป็นเรื่องที่ชอบธรรมผมว่าพวกเราต้องกลับไปคิดกันใหม่รัฐประหารมีแต่การนำอำนาจเข้ามานะครับแล้วก็การนำปืนมาสู้กับประชาชนมือเปล่าทุกวันนี้ประชาชนที่อยู่ตรง มีมีแต่มือเปล่าเท่านั้น และผมเชื่อเลยว่าสิ่งสุดท้ายที่ประยุทธ์จันทร์โอชามีอยู่ก็คือการรัฐประหารเท่านั้นที่จะคว่ำพวกเราได้ที่เป็นพวกเรา เราจะไม่ยอมให้รัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกต่อไปครับ สำหรับวันนี้นะครับแจ้งให้ทราบนะครับว่า เราจะมีการชุมนุมนะตั้งแต่เวลานี้ครับสิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ครับจนจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับแล้วก็ถ้าหากมีผู้สนใจที่จะปราศัยเพิ่มเติมครับแจ้งที่ด้านหลังนะกองอำนวยการเราผมทราบว่า พวกเราว่า ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ต่ออีกสิบปีพวกเราโอไม่โอครับ พวกเราไม่โออยู่แล้วนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาร่างยุทธศาสตร์ ชาติทั้งหมด ยี่สิบ ปี นะครับท่านทราบใช่ไหมครับว่าประยุทธ์จันทร์โอชาร่างยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนั่นหมายความว่าเขาตีตั๋วอยู่ยาวนะครับ ท่านด้วยนะครับคนที่มองว่าการเผด็จการครั้งนี้ชอบด้วยกฎหมายนะครับ รอดูนะครับแต่ผมคนหนึ่งที่จะไม่รอดูนะครับประยุทธ์ ยี่สิบ ปีเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกวันนี้
อืม ก็มีเสียงรถบรรทุกนะครับชูสามนิ้วบีบแตรทักทายผู้ชุมนุมนะครับ ผู้ชุมนุมก็ร้องรับนะครับก็เรียกว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์ ร่วมกับผู้ชุมนุมนะครับ
นะสำหรับท่านที่หิวน้ำครับเรามีน้ำดื่มบริการนะด้านซ้ายมือผมนะครับด้านนู้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเริ่มปราศัยกันแล้วจริงๆผมก็เหมือนจะปราศัยแล้วแต่ไม่ใช่ปราศัยแล้วลืมแนะนำตัวครับผมตรงน้าบวินนะครับเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมการชุมนุมณวันนี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยอย่างไรนะครับที่จะอยากจะ ขึ้นมาปราศัยนะติดต่อทางผมนะครับเราจะขอพิจารณาแล้วก็สกรีนท่านนิดนึงครับว่าท่านจะปราศัยเรื่องอะไรนะครับ นะครับ แล้วนั้น ตอนนี้ทีมปราศัยเรากำลังเตรียมตัวนะครับ อ่ารถรถอีกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรสำหรับท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับพื้นที่ตรงกลางตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วท่านขยับมาด้านหน้าได้เลยแล้วก็นั่งกันได้เลยนะครับ กอดแข้งกอดขาอะไรนั่งไปเลยครับพื้นที่แห่งนี้เป็นภาษีของพวกเรานะครับภาษีที่นำมาพัฒนาพื้นที่แห่งนี้นะครับ มาว่าครับ ล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนพูดนิรันดร์ไป
ครับฝาก กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์นะครับ
เมื่อจะต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อทอง
โดยเฉพาะพี่น้องภาคตะวันออกทุกพื้นที่ก็จะโดนเอาพระ มาอบรมเรา พี่น้องว่ามันทำถูกไหม ถ้ามันเกี่ยวอะไรถ้ามันต้องไปอบรมนายจ้างใช่ไหม ไม่ใช่มาอบรมพวกเรา
มาใหม่นะครับขออภัยนะครับสัญญาณ ขาดหายไปชั่วขณะนะครับ
ประเทศไทย เราถึงบอกเลยว่าต่อไปนี้ขบวนการแรงงานเราต้องร่วมกันใช่ไหม เราจะไปสนับสนุนเผด็จการที่มาจัดการเรา พี่น้องชูสามนิ้วขึ้นมา
ครับสวัสดีพี่ๆที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ผม อยู่ที่แยก ปากร่วมนะครับ ตำบล บ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ
นั่งลงเราเป็นการชุมนุมที่สงบปราศจากอาวุธ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวย
พื้นที่จังหวัดระยอง
ก็ได้อำนวยความสะดวกนะครับอำนวยความสะดวกให้นะครับการจราจรเพราะว่าผู้ชุมนุมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับ
ดูแลประชาชน
การเดินทางนะครับ
แต่ตำรวจที่บุกเทพมันฉีดน้ำไล่พวกเราตบมือโห่มันเหรอ เดี๋ยวพี่พี่ตำรวจที่ระยองเสร็จงานนี้เราจะให้เป็นอธิบดีปรับยศให้ทุกคนเลย ตำรวจคนไหนที่ทำร้ายนะวันนั้นเราอยู่ในเวที
พี่ขอขึ้นไปถ่ายได้ด้วยได้ไหม
ไหม อยู่ในเวทีที่ไม่สลายการชุมนุม
ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่ตำรวจทำก็คือว่าทำร้ายเด็กสิ่งนี้การกระทำความรุนแรงอย่างนี้เราขอประณามใครที่ทำขอให้มึงหมดสมรรถภาพทางเพศ มึงทำได้แม้แต่กระทั่งลูกหลานสิ่งเหล่านี้เราคิดว่านายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศถ้ามึงทำได้แบบนี้มึงออกไปไอ้โง่
ท่านผู้ชมที่เข้ามาฝากแชร์ไปด้วยนะครับ
พี่น้อง
ฝากฝากแชร์เข้าไปนะครับ
ลงหูขวาเป่าปีให้ควายฟังควายยังฟังเลยแต่ทำไมไอ้ประยุทธ์มันไม่ฟัง เราจะต้องไล่มันออกไปวันนี้พี่น้องอยากจะบอกกับพี่น้องถ้าสถานการณ์ไอ้ประยุทธ์ออกไปแต่สิ่งที่เราจะทำต่อคือรัฐธรรมนูญจะต้องมีประชาชนมีส่วนร่วมใช่เปล่า พี่น้องแรงงานต้องเข้าไปกำหนดรัฐธรรมนูญออกกฎหมายที่เป็นธรรมกับพวกเราใช่ไหม เรา ก็อย่างนี้นะคะพี่น้องก็คิดว่าระบบเครื่องเสียงเครื่องเสียงก็เป็นของสหภาพแรงงานเราไม่มีเงินแต่ว่าเรามีใจที่มาจากขับมาขับไล่เผด็จการใช่เปล่า ประยุทธ์ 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 ฟังไว้ประยุทธ์ถ้าไม่ออกเดี๋ยวพวกเราจะไปรวมพลกันทั้งหมดพี่น้องจังหวัดระยองทั่วประเทศภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางใต้เราจะรวมพลไปที่
ตอนนี้ก็เครื่องเสียงมีปัญหานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรอทีมงานแก้ไข นะครับ
พี่น้องคะถ้าใครมีเครื่องเสียงดีๆคราวหน้าขอยืมหน่อยได้ไหม อันนี้เครื่องเสียงจากภาพนะคะเราไม่มีเงินแต่เรามีใจแต่วันนี้เรากำลังจะมาบอกว่าเราต้องการประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วม พี่น้อง วันนี้นะคะทุกพื้นที่ทั่วประเทศพี่น้องก็จะเห็นแล้วว่าเราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์คนที่รักประชาธิปไตยมากขนาดนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้ดังๆยาวๆดังๆยาวๆดังๆยาวๆ เราเดินเข้ามาเห็นน้องๆประถมถือป้ายบอกว่าลุงตู่ ออกไปเถอะ อันนี้น้องๆก็พูดแต่พวกเราก็บอกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์เข้าไปในกลุ่มด้วยก็ได้นะครับ
ไอ้เหี้ยตู่ มึงออกไปเถอะ
ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็สามารถแชร์เข้าไปได้นะครับ
ขอบคุณเสียงพี่น้องรอบสองข้างทางที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และเราคิดว่าการต่อสู้ของพวกเราครั้งนี้มันจะต้องจบที่รุ่นเราใช่เปล่า
ก็มีบรรดารถนะครับ
ถ้าไม่จบรุ่นนี้นะ
เรียกว่าผ่านไปผ่านมาเห็นผู้ชุมนุมก็
เราก็จะไม่มีอนาคตให้กับลูกหลาน
เรียกว่าชูสามนิ้วเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้นะครับในครั้งนี้นะครับ
วันนี้ เราจะเห็นว่าน้องๆนักศึกษาจบงานมาก็ไม่เอาตกเรียนเรียนมาจบยังไม่มีงานทำ
ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ
แล้วพวกเราที่อยู่ในโรงงานก็ตกงานสิ่งเหล่านี้ที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับเราได้ แล้วยังมีหนำซ้ำมาบอกว่าเราเนี่ยเศรษฐกิจกำลังดีขึ้นดีพ่อดีแม่มึงไง มึงมาถามที่ที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นหนี้เป็นสินกันเท่าไหร่ วันนี้พวกเราจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลใช่ไหม เงินเดือนที่มึงกินภาษีพวกกู มึงมีรถประจำตำแหน่งโดยเฉพาะไอ้สวสองร้อยห้าสิบใช่เปล่า
ขอบคุณที่แชร์ครับพี่โชคชัยนะครับพี่โชคชัยอินไทยแลนด์นะครับยายจ๋าขอบคุณมากนะครับ
สวสองร้อยห้าสิบพวกกูทำงานค่าจ้างขั้นต่ำสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศสวมึงแจกเงินเป็นแสนภาษีกูมึงทำอะไรให้กับประเทศบ้าง เราถึงบอกว่ารัฐธรรมนูญเราต้องให้ตัดสวสองร้อยห้าสิบออกแล้วพวกเรานะคะมึงไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะมาเลือกนายกเพราะว่าเสียงประชาชนเป็นเสียงที่สำคัญสสพรรคพลังประชารัฐไอ้พวกเผด็จการพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยมึงจำไว้ถ้ามึงยังไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญพวกกูจะไม่เลือกมึงอีก วันนี้คนงานเจ็บไปเยอะโดยเฉพาะผู้นำคนงานที่ถูกเลิกจ้างแก้ปัญหาไม่ได้สุดท้ายก็บอกว่าพวกชุมนุมนี่แหละมันทำให้เศรษฐกิจไม่ดี มันใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ พวกมึงนั่นแหละที่ทำให้เศรษฐกิจไม่ดีไอ้เผด็จการใช่เปล่า เพราะทั่วประเทศทั่วโลกเขาไม่ยอมรับเผด็จการเขาไม่ทำมาค้าขายด้วยมึงอย่ามาบอกว่าพวกที่ชุมนุมเนี่ยทำให้เศรษฐกิจไม่ดีเป็นเพราะพวกมึงจำไว้ไอ้พวกสมองหมาปัญญาควาย ถามพี่น้องคนงานที่มาจากมาจากหลายๆโรงงานที่นี่ว่าถ้าพวกเรากินดีอยู่ดีกูจะมานั่งชุมนุมทำพ่อมึงเหรอ พวกเราตกงาน พ่อแม่เรามีปัญหาเราไม่สามารถส่งเงินให้ได้ลูกเราไม่มีเงินจะเรียนหนี้สินบ้านก็ต้องถูกยึดรถก็ต้องถูกยึดอย่างนี้เหรอเศรษฐกิจดีวันนี้มันหมดเวลาแล้วสำหรับรัฐบาลเผด็จการคุณต้องออกไป
ขอดูป้ายโชว์ป้ายหน่อยโชว์ป้ายหน่อย
อย่ามาอยู่อีกนะเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปบริหารประเทศเองเราเชื่อว่าพวกเราบริหารประเทศเองได้ไหม ได้ไม่ได้ บริหารแบบโง่ๆแบบมันอะมึงออกไปเถอะบริหารให้ตายประเทศมันก็ไม่เจริญหรอกใช่เปล่า ประยุทธ์ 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 เผด็จการ เผด็จการ ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย มึงจะไว้ประยุทธ์ถ้ามึงออกไปประเทศเจริญมากกว่านี้แน่นอน จับคนนั้นไปจับคนนี้แล้วก็บอกว่าพวกเราผิดมึงบ้าไปแล้วไอ้บ้า พวกกูเซลฟี่ก็จะจับกูมึงประสาทไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วทุกวันมันหมดความชอบธรรมแล้วมึงต้องออกไปสถานเดียวพวกเรารับไม่ได้ใช่ไหม พี่น้องคนงานพี่น้องประชาชนพี่น้องที่เป็นธุรกิจในย่านต่างๆเราจะรู้แล้วว่าวันนี้เศรษฐกิจที่มันแย่ก็เพราะรัฐบาลเผด็จการที่เข้ามาหกเจ็ดปีนี้ พี่น้องมีอะไรดีขึ้นไหมถามจริงๆมีไม่มี มีเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นไหม มีอยู่อย่างเดียวก็คือมีหนี้ใช่เปล่า มันบอกว่า หนี้ธกสพี่น้องใครเป็นหนี้ธกสบ้างยกมือหน่อยดิ หนี้ธกส เราเนี่ยตอนนี้มันมีเงินไปใช้หนี้ธนาคารหนี้ธกสไหม มีไม่มี เราตกงานใช่ไหม พ่อแม่เราเนี่ยปกติเนี่ยเราไปกู้หนี้ธกสเนี่ยทำไมพ่อแม่ชาวไร่ชาวนาเราเนี่ยถึงเป็นหนี้ตลอดกาลเพราะมันถูกระบบโครงสร้างที่มันไม่เป็นธรรม มันถูกระบบโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมพี่น้องต่อไปนี้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายแม่งเลยมันจะจับให้แม่งมาจับไปเลย
ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ
เราไม่มีจะจ่ายแล้วเพราะว่ากูตกงาน
เพื่อเป็นการแสดงการ
ลูกกูไม่มีจะเรียนรัฐสวัสดิการ
เรียกร้องนะครับ
ภาษีของพวกเรามันก็ไปซื้อเรือดำน้ำไอ้ส้นตีน
เรียกร้อง เอ่อเรียกว่าประชาธิปไตยนะครับ
มึงเอาเงินที่ซื้อเรือดำน้ำเราให้ลูกกูเรียนฟรีได้ไหมเอามาจ่ายรัฐสวัสดิการให้กับคนแก่ได้ไหมเอามาจ่ายเวลาที่พวกเราเดือดร้อนได้ไหมไม่ใช่พวกมึงเอาไปจ่ายเงินสวสองร้อยห้าสิบไปซื้อเรือดำน้ำไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์คนแบบนี้มันหมดความชอบธรรมในในการบริหารประเทศใช่เปล่า ใช่ไม่ใช่ พี่น้อง วันนี้พวกเราจะต้องรวมกลุ่มกันให้แน่นนะคะเราไม่แน่ว่า ยุทธวิธีของรัฐบาลชุดนี้จะออกมาแบบไหนถ้าสมมติว่า เขาประยุทธ์บรรลาออกพี่น้องต้องเหนียวแน่นกันแบบนี้ก่อนก่อนที่รัฐธรรมนูญของเราจะถูกแก้ไขและเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ไม่ได้พี่น้อง ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมีการประชุมพูดคุยกันนะคะแล้วเราก็จะส่งสัญญาณมาในแต่ละเครือข่ายในแต่ละจังหวัดว่าต่อไปนี้ พวกเราจะ
เอาเอาเลยครับผม
ต้องร่วมกันต่อสู้จนกว่า ประยุทธ์จะลาออกจนกว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญจนกว่าจะมีการปฏิรูปสถาบัน เพราะเราต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาพี่น้องตอนนี้ว่าเราต้องมีเหตุและผลในการพูด ว่าทำไมเราไม่ยอมรับให้พระมหากษัตริย์มาเซ็นรับรองการรัฐประหารเราไม่เอาใช่ไหม เราไม่เอารัฐประหารเราไม่เอารัฐบาลแห่งชาติใช่ไหม เราต้องการรัฐธรรมนูญเลือกตั้งคนของเราเข้าไปบริหารประเทศใช่ไม่ใช่ ต่อไปนี้ภาษีที่มันบอกว่าพวกคนจนน่ะไม่ได้เสียภาษี พ่อมึงภาษีไม่ได้เสียภาษีกูเติมน้ำมันกูยังเสียกูจ่ายค่าโทรศัพท์กูก็เสียใช่ไหม แล้วทำไม ภาษีถึงไม่ต้องไม่เอามาให้กับพวกเรามาบริหารพวกเราต่อไปนี้ถ้าจะเป็นแบบนี้อีกกูไม่เสียภาษีให้มึงมึงมาจับมาจับพวกกูเลยทั้งประเทศ ดูสิไอ้ประยุทธ์มันจะมีเงินเดือนไหมไอ้สวสองร้อยห้าสิบจะมีเงินเดือนไหมไอ้ตำรวจที่มาสลายการชุมนุมเมื่อวันที่สิบหกมันจะมีเงินเดือนแดกไหม เราขอประณามนะคะอีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำความรุนแรงนะที่เรามีการชุมนุมสลายการชุมนุมมึงกลัวอะไรพวกกูก็มีแค่สองมือสองตีนใช่เปล่า มึงนะมีอาวุธครบมึงกลัวพวกกูทำไมแน่จริงมึงมาตัวต่อตัวกับพวกกูเลย จริงไอ้พวกกูใช่ไหม จำไว้เลยว่าการชุมนุมเมื่อผ่านไปแล้วเราสามารถประชาชนยึดอำนาจมาอยู่ในมือประชาชนได้แล้วพวกเราออกกฎหมายจับแม่งมาให้หมดเลย